Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าผมนะก็มาลุยกับนาค่าย mjking กันอีกเหมือนเดิมเลยจ้า <laughs> มาลุยกันนะผมนะทุนห้าร้อยกับเน็ตหมุนอีกเหมือนเดิมมาเอาไงดีเอ่ยเปิดแรกเปิดแรกใส่ไม่ทันนะผมนะก็ดูเขาเปิดโอ้ยใส่ทันว่ะ ใส่ทันแบบนี้มาเอาแดงก่อนแล้วกันเปิดแรกมาฝากชีวิตไว้ที่แดงผมนะห้าร้อยแรกมา เอาดิถ้าพลาดไม้นี้มีอยู่สองวิธีนะผู้ชมนะไม้แรกพลาดไม้แรกมีสองวิธีแก้ไข มีอยู่อย่างหนึ่งเติมมาใหม่กับเลิกเล่น <laughs> มา ดูดิจะไปได้หรือเปล่า ถ้าไปไม่ได้ต้องเติมมาใหม่แล้ววะ สี่แต้มเอาอุ้ยสี่สี่เป็นแปดสวยงามโอ้โหแล้วแม่งไพ่คู่ออกเร็วจังอะ เออว่าไพ่คู่ออกเร็วก็ต้องสังเกตไพ่คู่แล้วแหละ ไพ่คู่มีอยู่หนึ่งตัวต้นเกมช่องที่สามเห็นไหม ที่มันมีแดงไพ่คู่แดงแล้วก็ออกเสมอมันตัดเปลี่ยนเปิดนี้ต้องตัดเปลี่ยนอ่ะย้ายข้างแล้วกันเนาะทุนเหลืออยู่เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเอ้าเปลี่ยนด้านนะผม <laughs> ต้องตามเกมมาดิ อันนี้คือตามสไตล์ผมก็คือว่าชอบดูมากเลยจุดไพ่คู่จุดเสมอคือจุดที่มองข้ามไม่ได้ ถ้าไม่เชื่อลองสังเกตเสมอดูดิสองตาเห็นไหมเสมอตัดเปลี่ยนเสมอตัดเปลี่ยนแม่งตรงไหมล่ะดูจุดไพ่คู่มันจะตัดเปลี่ยนหรือเปล่า สองแต้มเจ็ดแต้มยังไงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเสมอโอ้โห แม่งก็เป๊ะเกิน โอ้โหแม่งโคตรเป๊ะดูดิเห็นไหม แดงจุดไปคู่แดงแล้วแม่งต่อด้วยเสมอ อ่ะไม่เป็นไรครับผมนะมันต้องตัดเปลี่ยนเราก็ต้องเอาน้ำเงินให้มันได้อ่ะ ที่แน่ๆแม่งไม่ลงแดงแน่ว่าแม่งน้ำเงินต้องมาว่ะ แต่น้ำเงินมันมาแล้วมันจะไหลยาวหรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกเรื่อง อ่าหมดหน้าตักอีกเหมือนเดิมมา ลองดูดิ ปึ๊บปึ๊บ รอดไหมเอ่ยฟ้าหกแต้ม ฟ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคิดว่าไพ่คู่ โอ้ยก้าวหลังมาดิครับโอ้ยแม่งน่าจะเก้าศูนย์ว่ะ ไหนๆก็แพ้แล้วมันน่าจะให้แพ้ราบคาบไปเลยเนาะเก้าศูนย์อ่ะ <laughs> อ่ะดูดิเอาเราใส่ไม่หมดนี่หว่าเราเหลือสามร้อยอ่ะมาอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อย เอาละเว้ยทุนห้าร้อยกำไรอยู่ที่เก้าร้อยละ สลับหรือเปล่าวะลองดู โอ้โหแม่งใส่โบนัสเยอะจังวะ <laughs> เอาใหม่แล้วกัน <laughs> อ่า เอารอดหรือเปล่าเอา สลับหนึ่งตัดหนึ่งนะเพื่อนนะ จุดไพ่คู่สลับตาล่าสุดนี่แม่งสลับสลับแล้วไปไหลลง เปิบห้าแต้ม เปิบเจ็ดต่อสองยังไง โอ้โหอะไรอ่ะโอ้โหเรียบร้อยแม่งเจ็ดต่อสองแต้มโอ้โหไหลว่ะเฮ้ย อะไรวะสองตัดหนึ่งเหรอวะ น้ำเงินสองแดงหนึ่ง เดี๋ยวเอาหลักการไฮโลไทยมาเล่นเลย <laughs> สองตัดหนึ่งแม่งจะสองตัดหนึ่งยาวหรือเปล่า อ่ะ ลองดูครับผมนะสักไม้แล้วกันเนาะ ผมว่าแม่งลองแดงอีกเหมือนเดิมแล้วกันเพราะว่ามันเป็นน้ำเงินสองแดงหนึ่งอ่ะมันจะไหลไม่น่าจะไหลว่ะ เนาะ คิดว่าไม่น่าจะไหล อ่ะวัดใจไปเลยครับผมถ้าตูไม้นี้ก็คุ้มอ่ะ โอ้มันนั่งแคะเล็บหรือมันยังไงวะ ดูมันทำ โอ้โห เอาดิเปิดสวยๆหน่อยน้องหมวย สวยๆหน่อยเก้าแต้มหน้าสวยเหลือเกินอุ้ยมันไม่ขอบไปเลยวะอย่านะอย่านะโอ้ยชนะหรือไงเออชนะครับผมนะแปดต่อหกแต้มมา โอ้โหแม่งลุ้นแบบทุลักทุเลเลยว่ะ มันได้อารมณ์ดีนะเล่นบาคาร่าทุนน้อยผู้ชมนะมันได้อารมณ์เสียวเลยว่ะดู <laughs> เอาล่ะโอ้โหพอดีกว่าครับผมนะกำไรแค่นี้ก็ถือว่าเยอะกำไรพันสี่ร้อยผู้ชมนะก็ไม่สู้ต่อแล้วกันเนาะก็ขอตัวลาเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ
Coming like a Hellcat.